แต่งหน้ากันทุกคน ใส่เสื้อตัวเดิมกับวันที่มานะ เพราะว่า <laughs> เอาเสื้อผ้ามาน้อย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเอามาน้อย ทั้งๆที่เสื้อผ้าที่บ้านก็เยอะแยะ และพื้นที่ในกระเป๋าก็ยังมีอยู่ แต่คิดว่าพอละมั้ง ก็เคยเอามาแค่สามชุดมาสามวันเนาะ แล้วทีนี้วันที่กลับก็คือจะไปเก็บสตรอเบอรี่กับแฟนอีก ก็ชุดเก็บสตรอเบอรี่เอามา แต่ว่าวันศุกร์อะ plan ว่าจะไปงานไทยที่ดัมสตัด มีใครเคยไปงานไทยที่ดัมสตัดบ้าง เราว่าเราจะไป แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้เตรียมชุดมา แต่แฟนชวนให้นอนบ้านนาง เพราะว่ามันใกล้กว่านางต้องทำงานก่อนไงวันศุกร์แล้วค่อยไปด้วยกันอะไรเงี้ย นี่ก็เลยบอกว่าอ้าวแต่ไม่มีชุดมานะ ชุดที่จะไปอ่ะไม่มีมา นางก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพาขับกลับไปเอาชุดก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวกลับมานอนที่บ้านนางต่ออะไรเงี้ย ก็งงว่าทำไมถึงเอาของมาน้อยไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งทั้งที่นั่นแหละ พื้นที่ในกระเป๋าก็เหลือเสื้อผ้าที่บ้านก็เยอะแยะ มึนนะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวตอนนี้มันประมาณบ่ายสองกว่าๆเนาะ เดี๋ยวแฟนกลับมาจากทำงานประมาณบ่ายสามแล้วก็นางจะพาขับไปดูรถ เพราะว่าใบขับขี่ยังไม่ได้นะ แต่ว่านะ ผู้ชายใส่ใจผู้ชายอยากพาไปดูรถมากอะไรเงี้ย แล้วรถแต่เราก็ไม่รู้เราจะซื้ออะไรเนาะ ก็คือรถที่อยากได้อะมันแพงแบบสามสามสามหมื่นกว่ายูโรอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่อยากได้อะไรที่มันเกินตัวมากนึกออกปะเราก็เลยดูอะไรที่มันเหมาะกับฐานะเนาะ เหมาะกับฐานะ เพราะว่าเราไม่อยากจะกดดันว่าแบบโอ้ต้องหาเงินมาผ่อนรถนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จะพยายามซื้อให้มันเหมาะกับฐานะ ก็ดูพวกรถเล็กๆ พวกมินิคูเปอร์พวกอะไรแบบเนี้ยไว้นะ แต่ว่าเอ่อมินิคูเปอร์เทียบกับเฟียสห้าร้อยอะรู้จักไม่รู้มีคนคนไทยรู้จักเฟียสห้าร้อยหรือเปล่าที่เป็นรถคันเล็กๆ แต่มันก็เป็นรถที่น่ารักนะ หลายๆคนก็ทำคลิปว่าแบบเออเป็นรถในฝันของผู้หญิงหลายๆคนนะเฟียสห้าร้อยอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้คือมินิคูเปอร์กับเฟียสห้าร้อยอะมินิคูเปอร์ราคาแบบว่ารถเก่าแบบสิบปีอะไรเงี้ยราคาก็คือเกือบหมื่น แต่ถ้าเป็นเฟียสห้าร้อยอันที่เรากำลังจะไปดูเนี่ย มันรถปีสองพันยี่สิบสามแต่ว่าราคาก็แบบหมื่นต้นอะไรแบบเนี้ย แบบถ้าเทียบปีกันอะก็คือเฟียสห้าร้อยจะใหม่กว่ามากในราคาที่ไม่ต่างกันมากอะไรแบบเนี้ย เราอะไม่อยากได้รถเก่ามากเหมือนกัน เพราะว่ารถเก่าอะมันก็กลัวเรื่องปัญหาซ่อมนู่นนี่นั่น แล้วก็กลัวว่าเทคโนโลยีมันจะเก่าเกินไปนึกออกปะเราอยากให้มันแบบว่ามีจอมีให้เชื่อมโทรศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้ก็เลยอยากได้รถที่ใหม่ของใหม่มันก็ต้องดีกว่าของเก่าอยู่แล้วเนอะปะก็เลยนั่นแหละ ใจเราก็อยากได้รถใหม่เหมือนกัน แต่ว่าใหม่เลยแบบใหม่กิ๊บเลยอ่ะก็ ก็ไม่มีปัญญาซื้ออีกแพงอีกนั่นแหละก็เลยเดี๋ยวจะวันนี้จะลองไปดูเฟียสห้าร้อยนะแล้วก็เห็นแฟนเราจองทดลองขับไว้ ซึ่งเราก็ขับไม่ได้อีกเพราะว่ายังไม่มีใบขับขี่เขาห้ามขับรถใช่ไหมล่ะ ก็ต้องเป็นแฟนเราที่จะต้องทดลองขับให้เราอะไรเงี้ย แต่ปัญหามันคือมันเป็นรถเกียร์ดิ รถเกียร์กระปุกอะเราอยากได้รถเกียร์ธรรมดา เกียร์แบบอัตโนมัติอะไรเงี้ย แต่แฟนเราก็คือเชียร์รถ รถเกียร์กระปุกนะนางบอกว่าเออจะได้ขับเป็นจริง ๆ แบบเป็นจริง ๆอะไม่ใช่แบบว่า ให้ขับได้หลายๆรถหลายๆแบบอะไรเงี้ยเกียร์กระปุกก็ขับได้เกียร์ธรรมดาก็ขับได้นู่นนั่นอะไรเงี้ยที่ความความรู้สึกของนางอะนะ แต่แฟนเรานางน่ารักเนาะแบบ บอกไม่ถูกอะนางแบบใส่ใจนางดูแลนู่นนี่นั่นแบบคิดให้อะคิดเผื่อให้ ว่าขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรอะไรแบบเนี้ย ก็ดี แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนเยอรมันแบบเหมารวมได้หรือเปล่าว่าคนเยอรมันดีแบบนี้ทุกคนอะไรแบบเนี้ยนะ อาจจะไม่ทุกคนแล้วแต่ดวงนะ เราอะ ไม่รู้ควรจะเล่าหรือเปล่านะ คือแต่ก่อนเราคบกับแฟนคนไทยใช่ไหมตอนที่เรามา มาเยอรมันใหม่ๆอ่ะเราคบกับแฟนคนไทยเราก็รักรักแฟนคนไทยใช่ไหม แล้วก็ตอนมาใหม่ๆอ่ะเพื่อนที่มาอยู่ที่เนี้ยก่อนนางก็แบบเออคุยกับฝรั่งไหมล่ะแบบคุยกับฝรั่งตอนนี้ไม่เลิกกับแฟนคนไทยนะนี่ก็บอกไม่เอาหรอก คือมันดีอยู่แล้วอะความสัมพันธ์ที่มันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะเราจะไปหาเรื่องใส่ตัวทำไมอะไรเงี้ยนะ ก็บอกไม่เอาหรอกนู่นนั่น สรุป พักร้อนกลับไปหาแฟนสรุปเอา อีแฟนคนไทยมันโกหกเราหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างหนึ่งเรื่องเล่าให้ฟังนะเรื่อง วันเกิดเดือนนี้เดือนมิถุนาพอดีเป็นวันเกิดนางนางบอกเราแฟนเก่านะบอกเราว่าเกิดวันที่สิบแปดมิถุนา เราก็รักรักนางเนาะก็พักร้อนให้ตรงกับวันที่สิบแปดให้อยู่ในระหว่างแบบในระหว่างพักร้อนนะมีวันที่สิบแปดมีนาไปด้วยเอ้ยมิถุนาไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ซื้อของขวัญไปฝาก แบบ รักผู้ชายอะเนาะเราเพิ่งไป เราไปเยอรมันเดือน เดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกาใช่ไหมแล้วก็เดือนหกปีถัดไปอ่ะเดือนมิถุนาปีถัดไปเราก็กลับไทยเพราะว่าวันเกิดผู้ชายเนาะเราก็เลยกลับไปแล้วก็พร้อมด้วยของขวัญแว่นตากุชชี่ ซื้อให้นางตัวเองไม่เคยมีของแบรนด์เนมเลยนะคือรักผู้ชายมาก สรุปคือ จับได้ว่านางโกหกโกหกวันเกิดเพราะว่าเราไปหาผู้ชายที่บ้านใช่ไหมแล้วนะผู้ชายก็ทิ้งกระเป๋าตังค์ไว้แล้วเราเป็นคนแบบ พูดตรงๆนะคือมีเรื่องให้สงสัยหลายเรื่องมากที่เรื่องที่ผู้ชายพูดกับเราอะนะ มีให้เรื่องสงสัยหลายเรื่องมากเราก็เลยอยากรู้ว่ามันโกหกอะไรเราบ้าง เราทำไงหรือว่า <laughs> จริงๆก็ไม่ควรทำนะ เราค้นกระเป๋าตังค์ผู้ชาย ดูวันเกิดสรุปโกหกจริง บอกเราเกิดสิบแปดมิถุนายนจริงเราเกิดวันที่สองมิถุนาเราคิดว่าโกหกเพราะว่าคือนางมีแฟนอยู่แล้วเราเนี่ยเป็นมือที่สามไม่ใช่ว่าเราเป็นตัวจริงเราเป็นตัวปลอม นางมีแฟนอยู่แล้วแล้วนางบอกเราวันที่สิบแปดเราคิดเอาเองนะว่านางโกหกเผื่อเผื่อว่าวันที่สองก็ไปฉลองกับแฟนตัวเองได้วันที่สิบแปดก็มาฉลองกับเราได้อะไรแบบเนี้ยเหมือนแบบมีวันเกิดสองวันจะได้ถ้าเกิดวันบอกวันเกิดจริงใช่ป่ะแฟนตัวจริงก็อยากมาฉลองแฟนตัวปลอมก็อยากมาฉลองอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้ ก็เลยโกหก โกหกแล้วเราก็เลยจับได้เราก็เสียใจทำไมโกหกอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นแล้วเราก็เอาของขวัญออกมา จริงๆตอนนั้นมันน่าจะเลยวันที่สองไปแล้วแต่ยังไม่ถึงวันที่สิบแปดเราก็ร้องไห้เราก็บอกว่าเนี่ยกลับมาหาวันเกิดเลยนะแบบถ้าที่จำได้นะแล้วก็ไปรื้อกระเป๋าแล้วก็หยิบแว่นตาแบรนด์เนมแว่นตากุชชี่ออกมาบอกว่าเนี่ยซื้อของขวัญมาฝากนะแบบทำไมถึงโกหกนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ก็จบไป นี่มันแค่เอ้าใช้แปรงผิด นี่มันแค่ส่วนหนึ่งที่นางโกหกนะจริงๆมันมีอีกหลายเรื่องสรุปก็คือ ก็คือสุดท้ายก็ต้องเลิกกันแล้วก็มาเจอมิกกี้เนี่ยนะซึ่งเป็นคนที่แบบ เราอะไม่ได้รักนางมากบอกตรงนะมิกกี้อะเราตอนแรกไม่ได้รักนางมากคือรักเรื่อยๆเพราะว่าความดีของนางอะไรเงี้ยแล้วเราอะมีความรู้สึกว่าการที่เราคบใครแล้วเราไม่ได้รักเขามากกว่าที่เขารักเราอะแบบความรักเสมอกันหรือเรารักน้อยกว่าก็ยิ่งดีอะไรเงี้ย มันรู้สึกเหมือนมันง่ายเหมือนตอนคบกับแฟนคนไทยเหมือนเรารักเขามากกว่าที่เขารักเราเหมือนเขาเม็ดอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วเรารักเขามากมันเหมือนแบบ มันเหมือนเติมไม่เต็มอะเพราะว่าเรารักเขามากกว่านึกออกปะ คบใครอะคบคนที่เขารักเรามากกว่าจะดีกว่า ทุกวันนี้คือแบบว่า เมื่อก่อนนะ แฟนเราแฟนเก่าเรายังเคยพูดเลยนะว่าแบบตั้งแต่ที่เรารู้ความจริงเหมือนสายตาเราก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยก็จริงกูมองไม่เหมือนเดิมอีกเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่านางจะพูดอะไรเราก็จะแบบโกหกปะวะ หรือแบบเวลานางทำอะไรดีให้อะก็จะแบบ มึงทำดีกลบเกลื่อนแบบความโกหกของมึงที่ผ่านมาหรือเปล่าวะอะไรแบบเนี้ยคือเราจะคิดอย่างนี้ตลอดเลยว่ามึง แบบสายตามีความระแวงอะว่าแบบ ว่ามึงทำดีกลบเกลื่อนปะวะเขาก็ทำดีกับเรานะแต่เราความความความรู้สึกมันไม่มันไม่ซึ้งใจมันไม่ appreciate กับสิ่งที่นางทำอีกแล้วอะมันรู้สึกแบบว่ามึงทำดีกลบเกลื่อนสิ่งที่มึงทำชั่วกูหรือเปล่าวะอะไรแบบเนี้ยฟีลเป็นแบบนั้น แต่กับมิกกี้อะคือนางไม่เคยโกหกแล้วเราเชื่อใจนางมากว่านางไม่มีทางโกหกเราแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นางจริงใจกับเรามาตลอดทำดีทุกอย่างแล้วนางก็แบบใส่ใจอะไรเงี้ยพูดไปก็เหมือนอวยผู้ชายเนาะแต่ก็อวยนั่นแหละ แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่เรา ที่เราพูดว่ามิกกี้ไม่เข้าใจเรื่องให้เงินพ่อแม่อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาสาปมิกกี้เยอะมากว่าแบบเลิกไปเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราอะเข้าใจเลยนะว่าคนจะมองแฟนเราเป็นแบบไหนอะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราพูดออกไปจริงๆนะ แล้วก็มีคลิปแบบ คนแฟนฝรั่งคนนึงอะไรเงี้ยเขา หลายๆคนอาจจะรู้จักเขาแหละเพราะว่าคลิปเขาก็แมสอยู่เหมือนกันเนาะที่เขาลงคลิปว่าแฟนเขาบิน business class แล้วเขานั่งธรรมดากับ นั่งชั้นประหยัดกับลูกๆอะไรแบบเนี้ยแล้วคนก็มาสาปสามีเขาแล้วสุดท้ายก็มาเฉลยว่าแบบว่า เออสามีไปทริปธุรกิจนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็นั่งอะไรก็ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วคนก็สาปสามีเขา ว่าแบบเออแบบเห็นแก่ตัวนู่นนี่นั่นแบบไปนั่งชั้นธุรกิจคนเดียวแล้วให้ลูกเมียนั่งลำบากอะไรเงี้ยคือเราอะรู้เลยนะว่า ไม่ว่าเราจะคนจะมองแฟนเราแบบไหนอะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรานำเสนอออกไป เหมือนคลิปนั้นที่เราพูดเรื่องให้เงินพ่อแม่แล้วคนก็ว่าแฟนเราอะไรเงี้ย คือมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนึกออกปะส่วนหนึ่งในชีวิต ของคนสองคนอะไรแบบเนี้ยแล้ว เหมือนคนก็ไม่ได้มาอยู่กับเราตลอดเวลาเขาก็ตัดสินจากสิ่งที่เรานำเสนอออกไปนั่นแหละ เออเราก็เลยแบบเออเข้าใจโลกออนไลน์มากขึ้นว่าแบบว่า อะไรก็แล้วแต่ก็คือนำเสนอสิ่งดีๆไว้ก่อนเนาะจริงๆอะเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยมันได้ engage ดีนะคนชอบดูเรื่องดราม่าแต่เราอะไม่ชอบ เราไม่ชอบให้ช่องเราเป็นแบบนั้น เราไม่ชอบให้ช่องเรามีดราม่าเราไม่ชอบเอาใครมาแขวนแบบเวลาใครคอมเมนต์แย่ๆอะไรเงี้ยเราไม่ชอบเอามาแบบว่ามาแขวนแล้วตอบคอมเมนต์อะไรเงี้ยจริงๆมัน engage ดีนะเนี่ยช่องถึงไม่โต engage ดีถ้าเกิดแบบเรื่องดราม่าเรื่องอะไรเงี้ย อย่างคลิปเรื่องแฟนเก่าเราอะตอนเราเลิกกันใหม่ๆอะเราทำคลิปด้วยนะคลิปตอนนั้นนั่งรถไปหาเพื่อนแล้วมันมีช่วงว่างแบบวันนั้นแต่งหน้าแต่งตัวสวยด้วย มันเราทำคลิปว่าเล่าเรื่องนั่นแหละเล่าเรื่องแฟนเก่าตอนที่เลิกกันใหม่ๆอะนะ เราก็ ลบ ไม่ได้โพสต์ ลบคลิปไปเพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน แล้วมันมีจังหวะบางช่วงบางตอนที่เราแบบว่าเหมือนน้ำตาคลอเสียงเครืออะไรแบบเนี้ยเราก็เล่าตั้งแต่ต้นจนจบว่ามันเรื่องราวมันเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะไม่อยาก ไม่อยากนำเสนอแบบอย่างนั้นอะ เรื่องราวแบบนั้นอะไรเงี้ยก็เลยลบคลิปไปสรุปก็คือไม่ได้โพสต์ไม่ได้โพสต์คลิปนะเพราะว่าเราไม่ชอบให้ภาพที่ออกมามันเป็นเรื่องดราม่าว่าเออมานั่งน้ำตาคลอเล่าเรื่องแฟนนอกใจแฟนโกหกนู่นนั่นอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้ช่องเราออกไปเป็นแบบนั้นไงก็เลยไม่ได้โพสต์แต่ก็มาเล่าตอนนี้ความรู้สึกมันไม่เหมือนกันความรู้สึกตอนนี้ก็คือแซบแล้วเพราะว่าหนึ่งคือไม่เสียใจแล้วสองคือมีแฟนใหม่ที่ดีมากๆแล้วก็เลยเล่าได้เป็นอุทาหรณ์เป็นสิ่งเตือนใจให้ ให้คนอย่าไปเชื่อใจแฟนมากนะ แล้วก็ให้คนแบบว่าถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic แบบนั้นอ่ะ ก็คือเลิกไปก็ไม่ต้องเสียดาย <laughs> เพราะว่า มีแฟนใหม่ก็คือเลิศกว่าเดิม เราตอนจะเลิกก็คิดอยู่หนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าสิ่งรวมๆอ่ะ คือแฟนเก่าก็คือดีเนอะออกปะหน้าที่การงานดีเราพูดกับนางตลอดเลยตอนคบกันอะนะว่าแบบเธอเป็นแบบเหมือนสิ่งที่เราตามหาเลยรูปร่างหน้าตาก็แบบเหมือนที่เราชอบหน้าที่การงานดีความเอ่อมีความรู้เอ่อการศึกษาดีแล้วก็กิจกรรมสิ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ยชอบเล่นดนตรีชอบเล่นกีฬานู่นนั่นมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าผู้ชายควรจะมีแล้วนางก็มีทุกอย่างเลยแต่สุดท้ายคือ นั่นแหละนะ มันผิดที่ผิดเวลานะ ก็คือนางยังไม่ได้เลิกกับแฟนนางจริงๆ ตอนที่เราคบกัน แล้วก็ตอนหลังก็นางพูดเหมือนว่าเลิกนะ แต่ไม่รู้เลิกจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะ เราก็ไม่ได้ติดตามแล้ว คือตอนที่ตอนที่เราจับได้แล้วนางก็เหมือนว่าจะไปเลิกกับแฟนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็นางก็มาบอกกับเราว่าเออเลิกกันแล้วนะ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ก็เราก็ไม่รู้ไง เราอยู่เยอรมันแล้วตอนนั้นอะนางพูดอะไรก็ได้เนาะปะ ก็เลยไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือโกหกหลายเรื่องเกินอะ คุณนา โกหกเยอะเกิน ก็เลยงงว่าไม่รู้ว่าไหนพูดจริงไหนพูดโกหกแล้ว แต่ก็คือตอนนี้ก็คือเลิกกันไปนานแล้วแหละ ก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ เพราะว่าวันนี้เป็นเดือนเกิดนางพอดี ก็เลยเอาสักหน่อยหนึ่งนะ นึก นึก นึกออกพอดี แต่จริงๆอะ ตอนเราเลิกกันใหม่ๆอะ แล้วก็เราก็มาคบกับมิกกี้ใช่ไหม เราก็คิดว่าเอ้ย เราควรจะโพสต์มิกกี้ เรื่องราวของมิกกี้ไหม นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะว่า บางทีอะมัน เรื่องความสัมพันธ์มันไม่แน่นอนใช่ไหม เดี๋ยวเลิกกัน เดี๋ยวอะไร ก็เลย แล้วเดี๋ยวแฟนเก่ามาเห็นแล้วนางจะรู้สึกยังไง เหมือนว่าเลิกกันไม่นานแล้วก็โพสต์หาให้คนใหม่เลยอะไรเงี้ย แต่เราก็มาตกตะกอนกับตัวเองได้อยู่ดีว่าอ่ะ ถึงยังไงเราก็ไม่กลับไปคบกับคนเก่าอยู่แล้วปะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องสนใจว่านางจะรู้สึกยังไง ว่านางจะรู้สึกอุ๊ย อีนี่มีแฟนใหม่เร็วจังเลยหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วอยากกลับไปคบกับนางไหม อยากไปคบกับแฟนเก่าไหม ก็ไม่ ก็คือโพสต์ไปเลย ไม่ต้องสนใจ เชิดไปเลย เชิดไปเลยคุณแม่ ก็เป็นอย่างนั้น เล่าจบแล้วหน้าก็ยังแต่งไม่เสร็จเนาะ นี่ข้าวยังไม่ได้กินเลยนะ แล้วเมื่อกี้ก็จะกลับมาแล้ว คือเราเริ่มต้นช้ามาก แฟนออกไปทำงาน ตื่นตั้งแต่ตีห้า ออกไปทำงานใช่ไหม เรานี่สิบเอ็ดโมง แล้วตื่นไม่ใช่ตื่นเองด้วย ตื่นเพราะว่าความรู้สึกมันเหมือนแผ่นดินไหว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น หรือ หรือสะดุ้งเองแล้วคิดว่าแผ่นดินไหวก็ไม่รู้ สองครั้ง ครั้งแรกหลับอยู่ ก็คิดว่า สะดุ้งเองหรือเปล่า หลับหลับตื่นตื่นหรือเปล่าคุณน้า แล้วก็แบบว่ามโนว่าแผ่นดินไหว จริงๆแล้ว ผ่านไป เกิดอีกรอบหนึ่งก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แผ่นดินไหวป่าวะ ความรู้สึกเหมือนเตียงสั่นอะ แต่ก็ไม่รู้อะไร หรือว่าห้องข้างๆทำของชิ้นใหญ่ๆหล่นหรือล้มอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าแผ่นดินไหวก็คือคนอื่นอาจจะอพยพออกไปหมดแล้ว แล้วตอนนี้ฉันอยู่ในตึกคนเดียว เพราะว่านอนไม่รู้เรื่อง นอนเก่งมาก นอนงง เคยเมื่อก่อนสมัยทำงานหนักๆอยู่เป็นพยาบาลอยู่ไทยอ่ะ เคยนัดเพื่อนไว้บ่ายสามใช่ป่ะ นัดเพื่อนไว้บ่ายสอง บ่ายสามยังไม่ตื่น เพื่อนออกมาเคาะหน้าต่าง คือห้องสมัยทำงานห้องเราอยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหม เพื่อนมาเคาะหน้าต่าง เรียก ตื่นยัง <laughs> แล้วคือเพื่อนกินข้าวอิ่มกันแล้ว กินข้าวอิ่มเสร็จแล้ว จนไปกินของหวาน เราถึงตื่น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้นะ อุ้ย แต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินรอแฟนกลับมา ชีวิตดีนะอยากเป็นอย่างนี้ตลอดไปแบบว่าไม่ต้องไปทำงาน ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะแฟนบอกว่าถ้าท้องถ้ามีลูกก็อาจจะไม่ต้องไปทำงานเมื่อไหร่จะมีอ่ะ แล้วก็ไม่ได้อยากมีด้วยนะลูกอ่ะ หรือว่าจะยอมมีลูกเพื่อที่จะไม่ต้องไปทำงาน ประมาณนี้นะทุกคนแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วก็หาอะไรกินกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กรอแฟนกลับบ้านนะคะบ๊ายบาย
ยังยืนยันอีกด้วยว่านำ ดี เอ็น เอ ของเสี่ยวเหมยเนี่ย